สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Monster Ecology ของ Fog กลุ่มตัวร้ายประจำหนัง Kamen Rider J เนื้อหาภายในคลิปอาจมีการสปอยเนื้อหาของภาพยนตร์หรือซีรีส์ที่เอามา เนื่องจากเป็นการรวบรวมข้อมูลเพียงคนเดียว อาจมีเนื้อหาบางส่วนที่ผิดพลาดหรือตกหล่นไป และเนื้อหาส่วนใดที่เพื่อนๆทราบข้อเท็จจริง สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ โดยในกลุ่ม Fog นั้นจะประกอบไปด้วยอากิโตะหรือลิซาร์ดแมน ซู เว็บวูแมน การไล คอบบ้าแมน แมชชีนเบสมาเธอร์ชิพ หรือ Fox Mother The Fox คือกลุ่มของ Monster ที่ทุกๆสหัสวรรษ Fox Mother จะให้กำเนิดลูกของเธอเพื่อขยายเผ่าพันธุ์ เพื่อให้เผ่าพันธุ์ของเธอนั้นยังคงดำรงอยู่ต่อไป โดยลูกของเธอนั้นเป็นสาเหตุสำคัญของการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของไดโนเสาร์ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารเพียงอย่างเดียวในตอนนั้น นั่นก็คือเมื่อ 75 ล้านปีก่อน และในเวลาต่อมาในปัจจุบัน Fox Mother ได้กลับมายังโลกมนุษย์อีกครั้ง พร้อมกับลูกๆในไข่ที่กำลังจะเติบโต และในขณะเดียวกัน ลูกๆที่โตแล้วทั้ง 3 ของเธอ ก็กำลังจะทำพิธีเพื่อที่จะออกหาเครื่องสังเวย เพื่อที่จะให้พี่น้องของผู้ตนนั้นได้ลิ้มรสชาติของมนุษย์เป็นครั้งแรก อากิโตะหรือลิซาร์ดแมน Monster ที่อยู่ในร่างชายวัยกลางคน รูปร่างที่แท้จริงของเขาคือลิซาร์ดแมนสัตว์ประหลาดรูปร่างเหมือนกับจระเข้ อากิโตะเป็นคนที่จัดการกับโคจิหรือคาเมนไรเดอร์เจในตอนที่กลุ่มของ The Fox เข้าไปลักพาตัวคานะจัง เมื่อในเวลาต่อมา Mother Fox สัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของคาเมนไรเดอร์เจจึงทำให้ตัวอากิโตะรู้ว่าตัวโคจิที่สมควรจะตายไปแล้วนั้นยังมีชีวิตอยู่ ตัวของอากิโตะจึงได้เข้าไปโจมตีโคจิหรือคาเมนไรเดอร์เจและตัวของอากิโตะนั้นยังเป็น The Fox คนแรกที่ได้พบโคจิในร่างของคาเมนไรเดอร์เจเขาได้เข้าต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์เจและถูกจัดการลงในที่สุด ปรากฏตัวอีกครั้งใน Kamen Rider World อากิโตะได้รับการชุบชีวิตพร้อมกับ Monster อีก 4 ตัวโดยชาโนมูนสัตว์ประหลาดที่ฟื้นคืนชีพทั้ง 5 นั้นถูกกำจัดโดยคาเมนไรเดอร์ ZO และ J ปรากฏตัวอีกครั้งในซาบันมาสไรเดอร์ซาบันมาสไรเดอร์เป็นซีรีส์ซูเปอร์ฮีโร่อเมริกันที่พัฒนาโดยบริษัทซาบันและโตเอะซึ่งจะดัดแปลงเนื้อหาของ Kamen Rider Black RX มาใช้ โดยชื่อในเรื่องของอากิโตะนั้นจะเปลี่ยนจากลิซาร์ดแมนเป็นไซเบอร์เกเตอร์ ด้านพลังและความสามารถ ส่วนสูง 490 เซนติเมตร นับตั้งแต่หัวถึงปลายหาง น้ำหนัก 105 กิโลกรัม ตัวของอากิโตะนั้นแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการแปลงร่างเฉพาะส่วน และตัวเขายังมีพลังกัดอันมหาศาลอีกด้วย ซูหรือเว็บวูแมน Monster ที่อยู่ในร่างของหญิงสาวที่ชื่อว่าซู ร่างที่แท้จริงของเธอคือเว็บวูแมน เธอเป็นคนเข้าไปลักพาตัวคานะเพื่อที่จะนำมาใช้เป็นเครื่องสังเวย หลังจากรับรู้ว่าอากิโตะเสียท่าให้กับคาเมนไรเดอร์เจและเสียชีวิต ซูจึงถูกส่งตัวไปให้ล้างแค้นให้กับพี่ชายของเธอ เธอใช้ริบบิ้นสีแดงเพื่อดักจู่โจมโคจิ และได้แปลงร่างเป็นเว็บวูแมนและเข้าต่อสู้กับโคจิในร่างของคาเมนไรเดอร์เจแต่ก็ได้พ่ายแพ้ลง แต่ในขณะที่คาเมนไรเดอร์เจสนใจยานของ Fox Mother ที่โผล่ขึ้นมาจากตรงดิน เธอจึงใช้โอกาสนี้ในการยิงเข็มเข้าไปที่แขนของคาเมนไรเดอร์เจและได้พาตัวของเจเข้าไปในยาน เธอได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการชนเข้ากับตัวยาน เพื่อที่จะเข้าไปด้านใน โดยเธอได้เสียชีวิตต่อหน้ากาไรพี่ชายของเธอ และได้จางหายไปในหมอกของยาน ปรากฏตัวอีกครั้งใน Kamen Rider World ซูได้รับการชุบชีวิตเหมือนกับตัวของอากิโตะ ซึ่งสุดท้ายก็ถูกกำจัดลงโดย Kamen Rider ZO และ J ปรากฏตัวในซาบันมาสไรเดอร์โดยจะใช้ชื่อว่าพาราเซกซึ่งในซาบันมาสไรเดอร์นั้นตัวของซูนั้นสามารถอัปเกรดเป็นอีกร่างหนึ่ง ซึ่งจะใช้โมเดลเป็นของคุโมะวูเมนใน Kamen Rider ZO โดยเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูประวัติของคุโมะวูเมนได้ที่คลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับ เว็บวูเมนปรากฏตัวในเกมมือถือ Kamen Rider Rider Boss ด้านพลังและความสามารถส่วนสูง 189 เซน น้ำหนัก 79 กิโลกรัม ความเร็วในการบิน 870 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีความสามารถในการบินด้วยปีกบนศีรษะของเธอ และสามารถยิงเข็มพิษออกจากมือของเธอได้ด้วย เรื่องน่ารู้ของเว็บวูเมน ในปี 2016 F2 Model ได้เปิดตัวรูปปั้นของเว็บวูเมนและ Kamen Rider Shin ซึ่งออกแบบโดยทาเกยะ ทาคายุกิ การไรหรือคอบบ้าแมน ลูกชายคนโตของฟ็อกมาเธอร์ที่มีร่างกายเป็นชายหนุ่ม ชื่อว่ากาไล เขาถูกเรียกว่าเจ้าชายหรือ The Prince จาก Fox Mother รูปร่างที่แท้จริงของเขาคือคอบบ้าแมนปีศาจที่มีรูปร่างเหมือนงู เขาได้รับมอบหมายจาก Fox Mother ให้เป็นคนทำพิธีสังเวยคานะ ในขณะที่พี่น้องสองคนของเขาเข้าไปต่อสู้เพื่อถ่วงเวลากับคาเมนไรเดอร์เจจนกระทั่งแบรี่ตั๊กแตนที่อยู่กับคาเมนไรเดอร์เจเข้ามาช่วยเหลือคานะให้หลุดจากการสะกดจิต กาไลได้เปลี่ยนร่างเป็นคอบบ้าแมนและเข้าต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์เจและถูกจัดการลงในที่สุด ปรากฏตัวอีกครั้งใน Kamen Rider World เช่นเดียวกับซูและอากิโตะ และได้ปรากฏตัวใน Kamen Rider Decade All Rider vs Dai-Shocker กาไรเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดที่ฟื้นคืนชีพเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพ Dai-Shocker ใน World of Decade ปรากฏตัวอีกครั้งใน Kamen Rider Double and Decade Movie War 2010 กาไรฟื้นคืนชีพโดยเป็นส่วนหนึ่งของ Dai-Shocker เป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังซูเปอร์ช็อกเกอร์ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเขาถูกทำลายจากคาเมนไรเดอร์คาบุโตะ ปรากฏตัวอีกครั้งใน All Rider Let's Go Kamen Rider กาไลเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดจำนวนมากที่กลับมาอีกครั้งหลังจากการเปลี่ยนแปลงของไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์ไรเดอร์ และเขาถูกจัดการลงโดย Kamen Rider J ปรากฏตัวอีกครั้งในเฮเซไรเดอร์ vs โชวะไรเดอร์คาเมนไรเดอร์ไทเซนฟิสซูเปอร์เซนไตกาไรฟื้นคืนชีพโดยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรบาดัน ด้านพลังและความสามารถ ส่วนสูง 207 เซนติเมตร น้ำหนัก 125 กิโลกรัม สามารถกระโดดได้ไกลถึง 120 เมตร โดยที่เขาสามารถเรียกดาบเลเซอร์ออกมาจากตัวของเขาได้ Machine Blade Mothership หรือ Fox Mother Fox Mother เป็นปรสิตต่างดาวในป้อมปราการไซเบอร์เนติก ซึ่งตัวเธอนั้นได้เดินทางมาที่โลกเมื่อ 75 ล้านปีก่อน เพื่อที่จะให้กำเนิดลูกๆของเธอ และได้ทำการทำลายล้างสิ่งมีชีวิตที่อยู่ตอนนั้น นั่นก็คือไดโนเสาร์นั่นเอง โดยเป้าหมายในการเดินทางมาที่โลกครั้งนี้เพื่อที่จะกลืนกินเผ่าพันธุ์มนุษย์จนหมดโลก หลังจากที่กาไลถูกสังหารโดยคาเมนไรเดอร์เจ ฟ็อกมาเธอร์พยายามที่จะย่อยเจลงในร่างกายของเธอ แต่เจใช้พลังของ J Power เพื่อที่จะกลายเป็นร่างยักษ์และหลุดออกมาได้ และในขณะที่เธอกำลังต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์เจร่างยักษ์อยู่นั้น คาเมนไรเดอร์เจได้ทำลายลูกๆที่กำลังจะเกิดขึ้นของเธอ และช่วยคานะออกไปได้ หลังจากนั้นคาเมนไรเดอร์เจก็ได้ทำลายยานของเธอลง เธอจึงใช้ความพยายามสุดท้ายของเธอ โดยการลากคาเมนไรเดอร์เจเกือบเข้าไปในร่างของเธอ และพบกับร่างจริง ซึ่งเธอนั้นกำลังจะระเบิดตัวเองไปพร้อมกับคาเมนไรเดอร์เจแต่สุดท้ายคาเมนไรเดอร์เจก็หนีออกมาได้ก่อนที่เธอจะระเบิดตัวเองสำเร็จ ปรากฏตัวอีกครั้งในซาบันสมาร์ทไรเดอร์โดยใช้ชื่อว่าอัลติโวเล่ ด้านพลังและความสามารถ ส่วนสูง 70 เมตร น้ำหนัก 12,000 ตัน ที่ตัวยานของเธอนั้นสามารถยิงกระสุนออกจากปืนเกสลิงได้ และสามารถยิงเลเซอร์ออกจากตาขวา ปล่อยใบเลือดออกจากตาซ้าย ร่างจริงของเธอนั้นสามารถรู้สึกเจ็บปวดได้จากการที่ตัวยานของเธอนั้นถูกโจมตี เกร็ดน่ารู้ เมื่อ Fog Mother เดินทางมาถึงบนโลกเมื่อ 75 ล้านปีก่อน ทำให้ Fog Mother เป็นสิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่ที่สุดที่เรารู้จักในจักรวาลของ Kamen Rider Fog Mother เป็นกลุ่มสัตว์ประหลาดที่จะเดินทางย้ายดาวไปเรื่อยๆเพื่อกลืนกินดาวนั้นๆ ซึ่งจะมีความคล้ายคลึงกับวายร้ายของจักรวาลมาเวลอย่างกาแล็กตัส The Fog เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่จะทำการขยายพันธุ์และกลืนกินดาวดวงนั้น ซึ่งจะทำให้นึกถึงเหล่าไทแรนต์จาก Warhammer 40K ก็ได้ Fog Smarter เป็นไวร้ายตัวที่ 4 ใน Kamen Rider Series ที่มีร่างกายขนาดใหญ่ยักษ์ ซึ่งเพื่อนๆจำกันได้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้ตัวร้ายทั้ง 3 ตัวที่มีขนาดใหญ่เป็นใครกันบ้าง คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลย และสุดท้ายนี่คือสัตว์ประหลาดที่ไม่ได้ใช้งาน ซึ่งออกแบบโดยอาจารย์อเมมิยะคิตะ ซึ่งเดิมทีวางแผนจะใช้ในภาพยนตร์ของ Kamen Rider J ซึ่งจะให้ชื่อว่าริวจิน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ
地獄の空間、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため Go! Go! Let's go! 輝くマシン。